เดตหัวใจหน่อยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับหนุ่มๆ
อ๋ออ๋อ
หนุ่มนัก
นักแข่งอะเนาะตอนนี้เป็นอัปเดต
ว้า
โอ๊ย
เป็นยังไง
ไม่ล้มเลย <chuckles>
ทำไมเรา
ยังไง
อะไรนะคะอ๋อก็จริงๆตอนนี้ตัวส่วนตัวยังเหมือนกับยังไม่ได้ตกลงอะไรกับใครอะค่ะก็เข้าใจว่าทุกคนอาจจะแบบเดาๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้คือดูยังไม่มั่นใจตัวเองด้วยเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่แบบว่าเราเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันมันดีกว่าไหมมันก็อาจจะยังดีกว่าณตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้มีการคืบหน้าอะไรอย่างที่ทุกคนแบบเข้าใจ
แต่ยังสนิทกันเหมือนเดิมไหมคะ เหมือนว่าสนิท
ค่ะ
หนุ่ม
กันอยู่แบบ
อ๋อก็สนิทกันค่ะ
ว่า
เพราะว่าพอได้แบบทำงานด้วยกันหลายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนิทกัน
แต่ก็คือหนุ่มนักแข่งรถแต่ตามที่หลายๆคนเขาพูดถึงเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็สนิทกัน แต่ว่าก็ต้องดูว่าพูดถึงเรื่องอะไรด้วยนะคะนึกออกไหมก็
ครับ
คำ
ต้องแบบว่า
ในแง่ความรักอะไร
ใช่
คำว่าสนิทคือสนิทในรูปแบบไหนอะมะปราง
ๆก็ถามว่าเราสนิทกันไหมสนิทกันค่ะเพราะว่าก็ทำงานด้วยกันปางไปแข่งรถต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาช่วยในฐานะที่เป็นแบบ coaching ค่ะ
อืม
ก็สนิทกันค่ะ
อืมคำว่าสนิทคือสนิทยังในสถานะเพื่อนหรือสถานะที่มันจะเรียนรู้กันอยู่
ณตอนนี้ ในสถานะพี่น้องค่ะในฐานะพี่น้องค่ะ
อ่า อืม
ก็ยังไม่ได้มีเวลาที่จะไปคุยถึงแบบเรื่องหัวใจขนาดนั้นค่ะเข้าใจว่าแบบคนอาจจะแบบแซวได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
อืม อะฮะ แต่ปรางพร้อมไหมที่จะมีความรักครั้งใหม่แล้ว
แสดง
ยังไม่พร้อมค่ะ
จริงๆอะยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้น
ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นเพราะว่า เราแบบเหมือนปีนี้เราเหมือนกับหลายอารมณ์หลายความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถที่จะตอบตัวเองได้เลยว่ามันคือแบบความรักครั้งใหม่หรืออะไรแต่ว่าก็ต้องดูต้องใช้เวลากับทุกๆอย่างมากขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ10เท่าค่ะเพราะว่าเริ่มโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอยากให้เวลากับมันเยอะๆดีกว่า
ถ้าเกิดว่าจะมีความรักครั้งใหม่นี้จะต้องละเอียดลออมากขึ้น
ขอหยุด
ก็ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆอย่างที่พี่ๆถามกันอย่างเงี้ยปางอะเป็นคนในวงการปางไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วแต่ว่าคนอื่นที่เขาแบบไม่รู้เขาก็เอาไปเขียนกันโดยที่แบบเรารู้สึกไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยเรื่องแบบนั้นด้วยอะค่ะมันมีหลายคนที่แบบเอาไปเขียนกันโดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันมี
แสดงว่าปางก็ไม่โอเคใช่ไหมครับกับเรื่องที่เขาเขียนมาหรือว่าตัวเขาเองก็ไม่ค่อยโอเคกับ
ไม่ได้มีใครคือโดยส่วนตัวปางอะโอเคอยู่แล้วในเรื่องที่แบบว่าจะมีคนว่าหรืออะไรเราเข้าใจเพราะว่ามันสามารถพูดกันได้แต่ว่าคนอื่นอย่างเงี้ยคนอื่นเขาไม่ได้ไม่โอเคอะไรนะคะเขาก็แค่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เฉยๆแต่ว่าก็ปางก็บอกว่าเออมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่ากลัวหรอกอะไรอย่างเงี้
เปล่า เขียน เออแต่ว่าตัวเขา
มันมี
ยค่ะ
มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เราไม่คืบหน้าไหม
เข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวเขาเหรอ
มีนะคะก็มีค่ะ
มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เราแบบว่าเออยังไม่ไปยังไม่ขยับดีกว่าหรือว่าอะไรอย่าง
เราแบบเออไม่
หนูตอนนี้ก็ยังไม่อยากเขยิบไปไหนเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นปีที่เรายังไม่อยากที่จะไปเริ่มมีความรักใหม่ขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าปิดไหมก็ไม่ได้ปิดนะ
เออ เออจะแบบว่ามันเป็นการปิดกั้นหัวใจเลยเพราะว่าเราบอกว่าต้องดูให้มากกว่า10เท่าอันเนี้ยมันจะไม่แบบมันจะดูนานไปเปล่าสำหรับในความรักเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่นึกออกไหม ก็ไม่เป็นไร ว่าถ้ารู้สึกว่าใช่แล้วเดี๋ยวก็คงใช่เองแต่ว่า
อ๋อ
เป็น
ตอนเนี้ยถ้าเอาคำตอบตอนเนี้ย
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวบทสัมภาษณ์มันจะอยู่อีกหลายเดือนเลยพี่นึกออกไหม
<laughs> เป็นอารมณ์เหนื่อย
คือตอน
คือมันตอนเนี้ยเป็น
นี้คืออยากอยู่กับตัวเองอยากเติบโตด้วยตัวเอง
ใช่นี่หนูเพิ่งรถชนมานะพี่จะความรักเลยเหรอ
<laughs>
อ่า โอเค
เปิดมาแล้วชนเลย
เปิดมารถชนเลยชนทั้ง
เออ
มีจำกัดไหมคะว่าต้องแบบอีกกี่ปีกี่เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปีเลย ไม่ค่ะก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเอาเมื่อที่เราแบบว่าหายเหนื่อยตอนนี้ก็แบบยังเหนื่อยๆอยู่ใช่ขอเป็นแบบเพื่อนในรูปแบบที่มันไม่ต้องมาบังคับอะไรกันไม่ต้องแบบมีความสัมพันธ์ขนาด
ยังเหนื่อยอยู่
แต่
นั้นดีกว่า
เออแล้วถ้าสมมติอนาคตเรามีคนที่เราสนิทจริงเราจะเปิดตัวเหมือนเดิมไหมเพราะว่าหนูบอกว่าหนูคิดละเอียดอ่อนมากขึ้น
ก็ต้องคิดเยอะขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนในวงการอย่างเงี้ยเข้าใจง่ายมันก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่ว่าเป็นคนถ้าเป็นคนที่เขามีพื้นที่ส่วนตัวเราก็ต้องคุยกันดีๆว่าแบบจะเปิดหรือไม่เปิดแต่โดยส่วนตัวหนูก็ไม่ได้อยากหนูไม่ใช่ชอบเปิดขนาดนั้นอยู่แล้ว
อืม เป็นยังไง อืม
แสดงว่าเขาก็ค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวเยอะอยู่ก็เลยแบบ
ด้วยค่ะ หนูว่าคนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการก็แบบมีพื้นที่ส่วนตัวกันค่อนข้างเยอะใช่
เออ เรามีคนนอกจากอ่ะที่เราคุยอยู่แล้วแข่งแล้วมีคนอื่นๆมาขอคำความรู้จักกับตัวหนูบ้างไหม
ๆไม่มีนะคะก็ไม่ค่อยมีเอาจริงๆก็ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายอะไรกับหนูเลยค่ะ
คิดว่าเรามีคน
มีอยู่แล้ว
อยู่แล้วไง
ไม่ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกหนูว่าจริงๆถามมาทางเพื่อนน่ะมีไหมมีแต่ว่าเพื่อนก็ไม่ใช่ฝ่ายเป็นฝ่ายที่แบบโยนมาให้หรืออะไรคือทุกคนก็รู้ว่าปรางอะ
มี เออ
หลายอย่างช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้
แบบไหนเออ
เออ
ปรางแบบใช้ชีวิตใช้เวลากับตัวเองแล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้ไปแบบ
อืม
อะไรกับคนอื่นวุ่นวาย
เป็นช่วงราหูเข้าชีวิตเหรอลูก
ก็เป็นปีชงนะคะปีนี้รวมๆแล้วปี
เออ
หรอเอาเราคิดว่าเป็นชงเหรอเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ค่ะใช่ก็ปีเนี้ยเป็นปีชงนะคะแต่ว่า ก็มันก็มีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะคะมีเรื่องดีๆอย่างงานวันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะที่หนูรู้สึกว่า
เออ
<chuckles>
เป็นเรื่องดีที่สุดของปีนี้เลยค่ะ <chuckles>
แล้วอุบัติเหตุที่เจอล่าสุดเป็นไงบ้างแบบว่ามันใหญ่กว่าที่เคยที่
อ่า
ที่เคยเจอ
รถคว่ำเออ
ใหญ่กว่าเอาจริงรถคว่ำดูเบาไปเลยเพราะว่า
อันนี้ใหญ่กว่าเหรอ
อันนี้เหมือนกับชนเข้าไปเต็มๆแบบ barrier เลยคือแบบว่ามันเป็นช่วงแบบรอยต่ออย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าหนูไปชนตรงรอยต่อพอดีมันก็เลย
เออ ค่ะ
พุ่งเป็นสามเหลี่ยมแต่ถ้าเป็น
ไหลไปอืม
barrier ตรงๆอะค่ะ ก็อาจจะแบบ
ซับ
น่าจะแบบอยู่โรงพยาบาลสักที <chuckles> ใช่รถก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
เออแล้วเป็นไงบ้างอะ สภาพ รถเยอะแล้วเราไปเช็ค recheck เหรอ
เราไม่เป็นไรแต่ว่าเรา recheck แล้วเราไม่เป็นไรค่ะเราโอ
ดี
อืม
เค
มันก็เลยทำให้เรานิ่งขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยหรอ
ของดี
หนูดูนิ่งใช่ไหม
ใช่
<chuckles>
ก่อนหน้านี้เป็นสาว
หนูดู
หรือว่ายังหวาดกลัว
ปาร์ตี้แบบ
หนูยัง
อยู่เปล่า
เล่าแบบสนุกสนาน
หรือว่ายังหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
อ๋อเรื่องรถชนหนูไม่ได้กลัวแล้วค่ะแต่แค่เอาจริงๆก็แบบช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องแบบมีสตินิดนึงก็ไม่ค่อยได้ออกไปแบบสังสรรค์
เออ
เรางดปาร์ตี้ไปเลยไหม
เออ
ไม่งดค่ะยังอยู่ปาร์ตี้อยู่ยังเติมอยู่ค่ะ
ยังอยู่นะแต่ว่ามีสตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ต้องมีสติเยอะๆค่ะ
แต่เราขยาดเรื่องปีชงเหรอมะปราง
หรือว่าเรามีของดี
อะไรนะคะ
เราขยาดเรื่องปีชงเหรอ
ไม่ขยาดค่ะแต่ว่าก็เอาเป็นว่าระวังตัวมากขึ้นดีกว่าค่ะ
เชื่อ
หลังจากนี้ต้องมีพกของดีหรืออะไรติดตัว
โอ้
ของดีอยู่แล้ว
<laughs>
หรือว่าเรามีของดีอยู่แล้ว
รู้เลย
มีของดีอยู่แล้วหรือเปล่า
รู้เลย
พกของดีไหมคะ
ถ้าหยิบมาสักหนึ่งมันจะต้องมียัน
เออ
เรามีใช่ไหมแต่เรามีไหม
<laughs> ก็เราก็พก
เรามีไหมว่าตอนแข่งรถอ่ะ เรามี
มีนะคะแต่ว่า
เป็นอะไรหรอ
ติดท้าวเวสสุวรรณนะคะไว้ในรถ
ให้เรา อ๋อ
อ่ะแล้วตอนที่รถชนคิดว่าตอนนั้นไม่พกอะไร
เป็นเพราะเราเลยค่ะท่านช่วยแล้วล่ะค่ะให้หนักเป็นเบาแต่ว่าหนู
อ่า
พกอะไรพกอะไรตอนนั้น
ทาวเวส
ท้าวเวสสุวรรณ
เป็นท้าวเว
ท้าวเว
ท้าวเวส
สสุวรรณ
สสุวรรณ
สุวรรณใช่ตอนนี้ก็
เราได้มาจากไหน
หนูไปวัดที
คู่แข่ง่ทั้งสองคนหมายถึงว่าคู่แข่งสองคน
เอาเลยเอาเลย
<laughs>
จะเรื่องมูเตลู
เป็นวัด
ไปได้มาจากวัด
ใช่
วัดอืม
ค่ะ ใช่เอาจริงเอามาแจกหลายคนเลย
อ
เอาหรอมาแจกพี่หน่อืย
ม
ถ้าอยากได้เดี๋ยวรอบหน้าเอามาแจกแต่ว่า
ดีสัญญา
เออ
คือเราเชื่อเลยใช่ไหม
ซึ่งหลังจากนี้เกิด เชื่อไหมคะ
คือเราเชื่อเลยใช่ไหมพอ
เราเชื่อเลยใช่ไหม
เป็นเพราะแบบท่านช่วยแบบ
แล้วเรา
ท่านคุ้มครองเรา
ก็
เพราะว่ารถกับ
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยปะ
จริงๆหนูว่าทุกอย่างก็ถ้าเราแบบว่าตั้งจิต
คนมันแบบ
หรือมีสติอะไร
อธิษฐานภาวนาอะไรอย่างเงี้ยมีสติก็มันก็จะมีแต่เรื่องดีๆค่ะ
แต่คนบอกไหมปางเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้แบบว่าปกติคนอื่นๆเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้หนูบอกว่ามันหนักอะไรเงี้ยมีคนบอกไหมว่าแบบเราต้องเจ็บตัวแน่ๆเลยอะไร
มีค่ะหนูก็ได้ดูทำนายทายทักไว้แล้วบ้างค่ะว่าแบบปีนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทางที่เขาแบบบอกเราเขาบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อนะ <laughs> เล่าให้ฟังแบบขำๆก็บอกว่าจะมีอุบัติเหตุนะปีนี้ทั้งปีเลยหนูก็บอกว่าบอกเดือนได้ไหมบอกวันได้ไหมเขาบอกมา
อืม เออ
โอ้
ก็คือเป็นช่วงแบบที่แข่งทั้งหมด
โอ
เออ้
ค่ะ แต่ตอนแรกหนูคิดว่าอาจจะไม่จริงหรอก
อะไรจะเกิดอีกไหม
เฮ้ย
ที่ดูอ่ะหมายถึงไงที่เราดูอ่ะก็เราบอกว่าเราดู
ไม่ มันจะมีอีกไหม
มี
ถึงวัน
หนูแข่งอีกเดือนหน้าค่ะที่เชียงใหม่
เอา ก็ต้องระวังตัวมากขึ้น
ใช่
แต่เราก็ยังจะแข่งอะเนาะไม่กลัว
ก่อนที่เราก่อน
มันเป็นสิ่งที่รัก
แต่ว่าไม่กลัวอยู่แล้ว
ก่อนที่เราจะแข่งเราต้องมีสวดอะไรหรือว่าแบบบอกอะไรก่อนไหมไหว้ก่อนไหม
ไหว้พระ
สวดบทไหน
ไหว้ไหว้ไหว้
เรามีบทด้วยเหรอเป็น
ก็เป็นหลายบทเลยค่ะก็คือไหว้ตั้งแต่ออกจากบ้านก่อนขึ้นแบบทุกอย่างเพราะว่า
นี่คือทำนี่ก็ปฏิบัติจริงๆอย่างนั้นจริงๆทุกครั้งเวลาจะไปแข่งเลยเหรอมะปราง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆมันมีหลายปัจจัยด้วย
แสดงว่าเรามู100%
ประมาณ1,000%ได้เลย
อันนี้เราก็สายมูเลยเนี่ย
สีรถอะไรต่างๆนี่ก็คือ
ดูมาหมดแล้ว
อ่ะใช่
ด้วย
แต่ความรักไม่มูเนาะ ความรัก
ความรักเขาบอกว่าปีนี้แบบ
เอาไงบอกว่าอะไร
ยังไม่โดดเด่น
อ๋อแล้วโดดเด่นเรื่องไหน
อ๋อ
เรื่องงานค่ะเขาบอกว่าเรื่องงานแบบโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความรักแบบปีนี้อาจจะยังไม่ใช่แบบปีของเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติไปก่อนนะ
มีเศร้าไหมมีเศร้าไหมเพราะว่าทุกครั้งแบบจะต้องมีคนแบบมาดูปีนี้ไม่มีบุรุษพยาบาลมาช่วยดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดูแลตัวเองช่วยตัวเอง
<laughs>
เขาก็มีแบบคนในสนามช่วยดูอยู่หมายถึงว่า safety
เออ เอาแล้วอ๋อ
อ๋อ
safety
ดี
ได้ยิน
เกือบละ
อ๋อ
เกือบละ
เอาเกือบแล้ว
อย่าขยี
เอ้อ
ใช
ก็มีค่อย save ให้
หมายถึง safety ในสนาม <laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะสายตาเราไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่ไงเออพี่ไม่ได้คิดอะไรเลย เออ <laughs> อ่ะเรื่องมูต่อมีใครจะเอาอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะขอบคุณครับมะปราง
โอเค
ค่ะ
Welcome to Star Society.